สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับกุ๊กกูนั่นเอง แล้ววันนี้นะกลับมาอยู่กับเกม Moonlight Blade กันอีกเช่นเคย เกมใหม่ของ Garena นั่นเองนะคะ เราบอกเลยว่ามันเป็นเกมมือถือที่ภาพสวยเวอร์ คือโดยปกติแล้วว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยภาพแบบ CG อ่ะมันก็ต้องสวยอยู่แล้ว แต่ อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปในคลิปที่แล้วอ่ะ ภาพในเกมก็สวยเวอร์จริงๆ ยิ่งเวลาแบบสร้างตัวละครนี่คือแบบ โอ้โหใช้เวลาในการสร้างตัวละครนานมากพูดเลย <laughs> นะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำกันสักหน่อยสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทย ที่รอบที่แล้วแนวกูเนี่ยเล่นเซิร์ฟเวอร์ ไต้หวันให้ดูนะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมันก็เป็นภาษาจีนทุกคน แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะทุกคน เพราะว่า Moonlight Blade เนี่ยเขากำลังจะมาเปิดในไทยอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยสามารถลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วนะ แล้วบอกเลยว่าทำไมถึงต้องลงทะเบียนล่วงหน้า เพราะว่ามันมีสิทธิพิเศษมากมายในการลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถชิงรางวัลได้เยอะมากๆ บอกเลยว่ารางวัลเยอะมากถ้าเรา pre-register นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกุ๊กกุ๊กก็เลยจะมาแนะนำทุกคนนะคะในการลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับเกม Moonlight Blade เวอร์ชันไทยจาก Garena กันจ้า ไปดูกันเลยว่าลงทะเบียนได้ยังไง นี่เลยนะพอเข้าหน้าเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์เนี่ยก็คือ search คำว่า Moonlight Blade Garena ก็ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มันจะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดไปที่ Google Play หรือ App Store ได้ ถ้าทุกคนเนี่ยเข้าด้วยมือถือ มันก็จะลิงก์ไปที่หน้าของ Google Play หรือว่า App Store ที่ทุกคนแบบ ต่อล็อกอินอยู่ได้ทันทีเลย อย่างเช่นหน้าจอตอนนี้เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันก็จะขึ้นคำว่า Garena Moonlight Blade นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น ปุ่มที่เขียนว่า Pre-Register แต่พอดีกุ๊กกูเนี่ยทำการ Register ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยขึ้นมาเป็น Unregister นะคะ ซึ่งเราก็ไม่อ่านเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลงทะเบียนล่วงหน้าในการรอที่เกมนี้จะเปิดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพอเขาเปิดเนี่ยมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้ในทันทีเลยอ่ะกลับมาที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนนะคะ เพราะว่านอกจากจะลงทะเบียนดาวน์โหลดเกมแล้วเนี่ย มันยังมีการลงทะเบียนเพื่อรับของรางวัลมากมายสำหรับการเล่น Close Beta ด้วยนะทุกคน นี่ มาดูกันดีกว่า โห มันมีอะไรแจกกันบ้างนะคะ เขาบอกว่ากดลงทะเบียนล่วงหน้ารับรางวัลสุดพิเศษ ลงทะเบียนล่วงหน้าบน Google Play หรือ App Store นะคะ เมื่อเรากดลงทะเบียนไปแบบเมื่อกี้เนาะ ก็จะได้รับรางวัล Limited ค่ะ เป็นตั๋วฟ้า 99 อัน อันนี้เนี่ยใช้ซื้อของได้ในร้านค้าภายในเกมนั่นเองนะคะ และยังได้เหรียญเงิน 88,888 คนจีนอะเนาะ เขาก็จะแบบเลข 8 มันถือว่าเป็นแบบเลขดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เน้นเป็นเลข 8 เนาะ ก็เป็นสกุลเงินใน Moonlight Blade ก็คือให้เงินให้เรามาใช้ในเกมนั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มต้นได้ง่ายกว่าคนอื่น ต่อไปนะคะ เป็นตำราวีรชน 2 ก็คือตัวนี้สำหรับใช้ในการอัปเกรดวีรชนนะคะ โดยวีรชนจะได้รับ EXP หรือว่า Experience หรือว่าค่าประสบการณ์ 2,000 แต้ม มาถึงกล่องสุดท้ายนะคะ เป็นฉายาบุกเบิกยุทธภพ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมจีนๆมาเนี่ย ทุกคนก็จะอาจจะแบบนึกไม่ออกนะคะ แต่ว่าพวกเกมจีนๆเนี่ยมันจะมีแบบชื่อตัวละครใช่ไหม แล้วมันก็จะมีฉายา ซึ่งทำให้เราดูแตกต่างจากคนอื่น พอเวลามีฉายาที่คนอื่นเขาไม่มีมันก็จะดูหรูหราไฮโซ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ก็เป็นกล่องฉายาบุกเบิกยุทธภพนั่นเอง สำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้นนี่เลย แล้วเขาก็มีที่ให้กรอกลงทะเบียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกูก็จะกรอกเลยแล้วกัน นี่ ตึ๊บ นะ แล้วก็อีเมลนะคะ จัดไป ตึ๊บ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  โอเค พอเรากรอก ข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ตัวอีเมลนะคะ ก็ นี่กดติ๊กถูกให้หมด หุยมาดูด้านซ้ายมือกันสักนิดหนึ่ง คือ นี่คือของรางวัลที่เรามีสิทธิ์จะได้เหรอ คุณพระมีการ์ดจอค่ะ GeForce RTX 3070 เฮ้ย อันนี้แพงมากนะทุกคน คือกุ๊กกูยังใช้ 1050 Ti เลยอะ นี่คือใหม่นะ 3070 เลยนะคะ มี iPad mini ด้วยนะ มี iPhone 13 Pro Max นะคะ iPad Air หรือ iPhone 13 โอ้โห ของอลังการมากทุกคน เพราะฉะนั้นเรา Submit เลยกดยืนยันข้อมูลไปเลย นี่ยินดีด้วยนะคะ การลงทะเบียนสำเร็จ ต่อไปนะคะก็เป็น เงื่อนไขในการลงทะเบียนก็คือต้องแชร์ไปที่ Facebook นั่นเองนะคะ ตั้งแคปชั่นเด็ดในหัวข้อ พูดถึงเกม Moonlight Blade ให้เพื่อนและคนรู้จักต้องอยากเล่นแล้วก็ติด Hashtag Moonlight Blade นั่นเองอ่ะโอเค ก็ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จัดไป นี่ ขึ้นชื่อแล้วบอกว่า เราจะ เชิญชวนเพื่อนๆยังไงนะคะ โพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอกูขอไปเช็คที่หน้า Facebook ก่อน นี่เรียบร้อย กดแชร์เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียนร่วมกิจกรรมอย่างเสร็จสิ้นนะคะ มาดูกันอีกว่าว่ามีอะไรแจกอีกบ้างนะคะ มีการปลดล็อกรางวัลเพิ่มเติม เมื่อจำนวนผู้ลงทะเบียนถึงยอดอ๋อก็คือถ้าเรายิ่งชวนให้มีคนมาลงทะเบียนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้รับของรางวัลทั้งเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ โดยที่ตอนเนี้ยมัน 500,000 กว่าคนแล้วนี่ ลงทะเบียนล่วงหน้าไป 500,000 กว่าคนแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ถึงตั๋ววีรชนแล้วนะคะ แล้วก็ อุ๊ย แล้วก็ ถ้ามีคนแบบลงทะเบียนล่วงหน้าถึง 1 ล้านคนอ่ะ เราจะได้ตัวละคร เฮ้ย ตัวละครเลยนะ ควรค่า เพราะฉะนั้นต้องชวนทุกๆคนให้มาลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะ ก็จะมีโอกาสได้ของต่างๆดังนี้เลย นอกจากที่เราจะชวนคนนู้นคนนี้มาลงแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเชิญเพื่อนนะ อันนี้ก็เป็นของรางวัล limited เลย คือถ้าเชิญเพื่อน ชวนเพื่อนมาเล่นนะคะ นี่เลย ชวนเพื่อน1คน มีโอกาสได้รับอุปกรณ์เสริมพลัง อันนี้น่าจะเอาไว้ตีบวกเนาะ แล้วก็ถ้าชวนเพื่อน2คน โอ๊ย ได้รับ costume อันนี้ดีงามมาก คืออยากได้ costume เป็นพวกบ้าแต่งตัวทุกคน แล้วก็มีเครื่องประดับหลังนะคะ พร้อมกับสิทธิ์ทดสอบ CBT อ๋อ คือถ้าเราชวนเพื่อนครบ3คนน่ะ เราจะมีสิทธิ์ได้รับ สิทธิ์เข้าไปทดสอบ Close Beta ได้ก่อนคนอื่นทุกคน ชวนเลย สำหรับการชวนเพื่อนนะคะ ก็ต้องล็อกอินด้วยบัญชี Garena กูล็อกอินเรียบร้อยนะคะ พอล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะชวนเพื่อนๆได้นะคะ โดยการที่ กดชวนเพื่อนนะ และเราก็จะได้ลิงก์ในการชวนเพื่อนค่ะ เราก็ส่งลิงก์นี้ไปให้เพื่อนๆนะ ทำการคัดลอกลิงก์เลย แล้วก็ทำการส่งไปให้เพื่อนๆนะคะเลยนะคะ แล้วเมื่อมีคนลงทะเบียนจากลิงก์ของเราเนี่ย มันก็จะขึ้นตามจำนวนตรงนี้ขึ้นมานั่นเอง จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้รับโค้ด CBT ก็คือใครที่ชวนเพื่อนครบ3คนแล้วเนี่ย จะได้รับโค้ด CBT มาหรือว่าโค้ดในการ หรือว่าเป็นโค้ดในการเข้าเล่น Close Beta ได้ก่อนคนอื่นนะคะ ก็ เมื่อเราเอามากรอกโค้ด CBT ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับเครื่องประดับหลังร่มขาวด้วยนะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับโค้ดต่างๆเหล่านี้ได้อีกมากมายนะคะ ก็มาลองรับของรางวัลกันดู อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าสำหรับเกม Moonlight Blade อ่ะ มันสวยงามมากทุกคน ถ้าใครยังจำได้ที่กูแบบเล่นคลิปที่แล้วอ่ะ คืออย่างที่เห็นนะในหน้าจอตอนเนี้ยทุกคนจะเห็นใช่ปะว่ามันมีแบบเนี้ย คือมันปรับแต่งได้ทุกอย่างจริงๆ คือในหน้าของเราอ่ะ คือมันปรับแต่งได้แบบละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วภาพที่ออกมาเนี่ยก็สวยงามอลังการมากๆ เราจะทำให้แบบเฮ้ยดูเป็นเทพธิดาขนาดไหนก็ได้ จะเป็นแบบเลียนแบบคนดังที่เราชื่นชอบก็ได้ จะเป็นแบบเฮ้ยฉันจะทำหน้าเหมือนบิยอนเซ่ หรือว่าจะแบบทำหน้าเหมือนแบบ หรือจะทำหน้าเหมือนแบบตัวละครที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้นะ เพราะก็ขึ้นอยู่กับฝีมือใครแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการสร้างตัวละครเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือว่าเป็นวันได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะ กูก็ทำบ่อยนะคะ ก็อย่างที่เห็นไปนะ โหดูดิ หน้าเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโครงหน้ารูปหน้าและรายละเอียดในใบหน้าได้แบบล้ำสุดๆจริงๆ คือนี่ไม่เคยเห็นเกมมือถือทำได้ขนาดนี้เลยนะ ภาพกราฟิกนี่คือสวยงามระดับ 4K มากๆ และแน่นอนว่านี่เลย ในคลิปที่แล้วเนี่ยกูไม่ได้อธิบายในเรื่องของตัวอาชีพเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีน แต่ว่าในหน้าจอเว็บไซต์อะ ในหน้าเว็บไซต์ของ Garena Moonlight Blade เนี่ย เขามีอธิบายมาให้แล้วนะคะ ก็คือนี่เลย ในแต่ละอาชีพนะคะ ก็จะมีกระบี่นี่ มีแบบกระบี่ มีตัวที่ถือทวนนะคะ มีหมัดเป็นพระกระยาจก เฮ้ย ใครชอบ นี่ดูหนังจีนกำลังภายในแล้วแบบชื่นชอบก็ลองได้ อันนี้คือตัวที่กูเลือกนั่นเองก็คือพัดนั่นเองนะคะ โจมตีระยะไกลด้วย damage ที่รุนแรงนี่ แล้วก็มีร่ม อ๋อมีร่มด้วยว่ะ เฮ้ย ร่มก็ดูสวยงาม แล้วก็มีขลุ่ย อ๋อ ดูแบบ เป็นแบบสาวๆ เอ้ย ขลุ่ยนี่ไม่มีผู้ชายเหรอ อ๋อ มีใช่ไหม อ๋อ หรือไม่มี จำไม่ได้แล้วอะ บางอันมันอาจจะแบบมีเพศให้เลือก หรือว่าอาจจะไม่มีก็แล้วแต่นะคะ ก็อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกเล่นได้ตาม ชอบเลย เพราะว่าอย่างที่ดูในคลิปที่แล้วใช่ไหม สามารถที่จะเลือกอาชีพได้มากมายนะคะ โดยที่ ตัวแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเน้น status ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูด้วยว่าก่อนที่เราจะเลือกตัวละครเป็นตัวไหนเนี่ยเราอาจจะต้องดูแล้วว่าเราอยากจะเล่นเก่งไปในด้านไหน และเราก็ค่อยเลือกอาชีพเหล่านั้นในการเล่นนั่นเองนะคะ ก็ น่าเล่นมากๆ พอมันอ่านออกเราก็แบบเอ้ยอยากลองเล่นเนาะ นี่ในหน้าเว็บนะคะเขามีค้นหาคลาสที่เหมาะกับคุณด้วย ก็คือเราสามารถตอบคำถามเว้ย แล้วก็แบบ ดูว่าเฮ้ยคลาสไหนมันจะเหมาะกับเรา โอ้ย มาลองกันทำกันดูดีกว่า คำถามที่1 ชอบต่อสู้คนเดียว สไตล์การต่อสู้ระยะไกลค่ะ สไตล์การต่อสู้ที่คุณต้องการเหรอ ควบคุมได้ง่ายน่าจะดีกว่านะคะ อันนี้นี่เอาเป็น จริงๆก็ชอบทั้งคู่นะ เอาเป็น support แล้วกัน heal โอ้ฉันเหมาะกับคลุย <laughs> โอ้ย แล้วเขาก็มีตัวละครมาให้ดูด้วยนะ เป็นตัวแทนสำนักนะคะ โซ อะไรนะ อ่านว่าอะไรอะ โซโสยแปะ หรือเปล่า อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าโกกูก็แบบไม่เก่งภาษาจีนเนาะ แล้วก็ คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบ ถูกสร้างมาจากแบบ นวนิยายจากโกเล้งอ่ะ มันก็แบบว่ามีตัวละครที่ค่อนข้างแบบชัดเจน ถ้าพูดชื่อผิดนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่พอเราทำ แบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีแนะนำมาให้ด้วยนะว่าการเล่นสไตล์การเล่นแบบเราเนี่ยเหมาะสมที่จะเล่นอาชีพอะไร ซึ่งของกูเนี่ยได้มาเป็นขลุ่ยนะคะ เป็นบุปผา สาย support ที่โดดเด่นทั้งโจมตีและป้องกันนะคะ บุปผาเป็นสำนักที่ใช้เสียงขลุ่ยหลอมรวมเป็นพลังปราณบริสุทธิ์นะคะ ก็เกิดเป็นกำลังกายดั่งเช่นคลื่นสมุทรที่ไม่สิ้นสุดและไม่อาจหยุดยั้ง จนกลายเป็นวิชาร่างมายาแห่งสำนักบุปผา อันเป็นเอกลักษณ์ ผู้สำเร็จวิชาจากสำนักบุปผาสามารถเดินทางเข้ายุทธภพเพียงลำพัง แม้ศัตรูพูดผียังต้องยำเกรง โอ้โห อลังการมากอะ ดูหล่อมากเลยอะ <laughs> ซึ่งก็ถ้าใครเนี่ยอยากมาลองทดสอบดูก่อนนะว่าแบบ เอ้ย ฉันเหมาะกับอาชีพอะไรก็มาลองเล่นกันได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์ Moonlight Blade เนี่ยเปิดบริการให้ทุกคนได้เข้ามาลงทะเบียน ลุ้นรับของรางวัลนะแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนโหลดเกมไว้ล่วงหน้าได้แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ นี่เลยเดี๋ยวกูส่ง ใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะส่วนใครที่อยากจะลองสมัครเกม จาก การชวนเพื่อนของกูเนี่ยก็จะมีลิงก์อีกลิงก์หนึ่งให้ด้านล่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเอ้ยไม่รู้จะสมัครทางไหนก็ฝากกดลิงก์ชวนเพื่อนของกูด้วยนะกูก็จะได้โค้ด CBT นั่นเอง <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบแล้วก็รู้จักกับเกม Moonlight Blade พร้อมกับเตรียมตัวลงทะเบียนที่จะเจอความหรูหราอลังการของเกมมือถือเกมใหม่นี้จาก Garena กันเรียบร้อยนะคะ ใครที่เป็นคอเกมแนวนี้นะคะ หรือว่าเป็นคอนวนิยายจีนชื่อดังเรื่องขอบฟ้าจันทราดาบของโกเล้งเนี่ย ต้องไม่พลาดเกมนี้ค่ะ Moonlight Blade จาก Garena ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่กุ๊กกูนะ